เราถ่ายน้องเต้นก็ได้เนอะตะ
แรงมาก พันห้าแล้วเหรอ เยอะแล้วเยอะแล้วกระจายไปคนอื่นบ้างครับกระจาย คนอื่นบ้าง แบ่งกันครับ
ลูกสาวเหรอคะ
ใครน้อยก็บอกมาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าคุณแม่คุณแม่คุณแม่ เราไม่ไปแย่งเขาถ่ายเราถ่ายเราถ่ายกันเองดีกว่า เราถ่ายของเราดีกว่า
อะไรเนี่ยใครใครใครบอกว่าหนีจาก
บอกบอกน้องเต้นฝากฝากช่อง หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ ถ่ายคลิปสั้นลง
คนนี้มามา
ค่ะแบ่งกันแบ่งกัน เป็นเป็น เอฟ ซี ของทนายประจำในเฟซบุ๊กอ่ะ หลายปีแล้ว เออหลายปีแล้วยายตามเนาะ
พี่อ๋อ ดี ไอ วาย ครับตอนนี้มีคนอื่นช่องนี้นะครับเราจะดูอย่างเจาะลึกนะครับ
มามามา ทนายรณรงค์ครับ
คุยครับเป็นที่เห็นแล้ว
ทำมาเลย
ขึ้นแล้วครับคนมาแล้วครับคนเริ่มเข้าแล้วครับ มาจากทนายคู่ใจมาเลยครับโดนมาครับ
มาดูทนายรณรงค์นะครับกำลังกินข้าวอยู่
เอาร้านซับ
ฟ้าหลังฝนฟ้าหลังฝน
ช่วงนี้ สุดๆครับคุณย่าชีครับ
อ้าวช่องฟ้าหลังฝนนะครับที่ผมทนายตั้มอันนี้อันนี้ลุงนะครับอันนี้ลุงพลนะครับตามเพื่อนมาครับถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนมาทนายคู่ใจก็ตามมานี่เลยนะครับฟ้าหลังฝน
ต่อก่อนอยู่ต่อก่อนอย่าเพิ่งย้ายหนี
เอาตามเพื่อนให้หน่อยครับตามเพื่อนหน่อยครับโอ้มาแล้วครับเริ่มเข้ามาแล้ว เอามาเลยครับฟ้าหลังฝนฟ้าหลังฝน
เอาอิ่มแล้วเนี่ย
พอทนายตั้มพูดทางนี้ลงไปสามร้อยแล้วครับ
เอาเหลือสามร้อยเหรอโอ้โห
กลับมาก่อนกลับมาก่อน แต่ ยอดยอดกดไลค์เพิ่มขึ้นครับ ไลค์เพิ่มขึ้น
อ้าวฝากช่องสุคันธา channel ด้วยนะครับสุคันธา channel นะครับสุคันธา channel
ยังไงลุงกล้องนี้อย่างเดียวเลย
ไอ้คนเยอะไงคนเยอะ
เออแบ่งไป
แต่แต่ตอนนี้เหลือร้อยสองร้อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อันนี้นะครับนี่มาสนุกสนานกันหลายคนเลยนะครับ ตั้มกินข้าวแล้ว
แต่ตรงนี้กล้อง
กินแล้ว
หมดแล้วเนี่ยนี่รออยู่คนเดียวเนี่ยทนายรณรงค์กินอีกเมื่อไหร่เราจะออกนะครับ
ใช่ ไม่เราเราไม่รีบกันเลยนะครับ เราไม่รีบครับ เรารออยู่คนเดียวครับ
เราไม่รีบเลยนะเนี่ยนี่นี่เก้าโมงกว่าแล้วเนี่ยโอ้โห เก้าโมงครึ่ง
นี่ลูกชายกับคุณพ่อนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ แม่นั่งอยู่
ยายสมอนด้วยนะคะ
ยายสมอน
channel ค่ะ
ยายสมอน channel นะครับฝากด้วยนะครับ
ไลฟ์
ฟ้าหลังฝนจะห้าสิบแล้วนะฟ้าหลังฝน
เร็วเร็วดันดันเร็ว
ดัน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 
ดันไปให้หมดเร็วอยู่
ดันเร็วดันเร็วฟ้าหลังฝน
ไม่ลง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 
เอาห้าเอ็ดแล้วครับพอเลยไหมครับออกเลยไหมครับ
ยัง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 ให้ร้อยคนก่อนนะคะยัง
ร้อยร้อย
เอาร้อย
คนนะครับฟ้าหลังฝนนะครับ ช่วยช่วยกันมากันหน่อยนะครับ ไม่งั้นผมถือเมื่อยมือนะครับ
ให้ให้ร้อยคนค่ะให้ร้อยคน
รีบมาแล้วครับชวนเพื่อนมาหน่อยครับกราบครับกราบครับ
ติดตามช่องอะไรนะครับ
ยายสมอน channel
ยายสมอน channel นะครับมาติดตามกันเยอะๆนะครับผม
ทนายรู้ไหมเนี่ยอยู่ทีมใครเนี่ย
เดี๋ยว
รู้ดิผมไม่ใช่ทีมไอ้
สองร้อย sub
คือแน่
อ๋อไม่ใช่ทีมพี่คือเยี่ยม
เดี๋ยวพัน sub เมื่อไหร่นะพัน sub เมื่อไหร่
ไปรำค่ะ
ไปรำเลย
ไปรำค่ะถ้าวันนี้ได้พันหนึ่งไปรำ
อันนี้ช่องอะไรล่ะ
ตา channel ค่ะ
ตา channel อันนี้เป็นไม่ไม่ต้องเรียกคนมาดูนะ
ช่องช่องอะไรครับ
ก็อันนี้มันไม่ได้สดไง
ช่องนี้ก็จะแย่มาแล้ว
เดี๋ยวนะผมหลายมือเลยนะครับถ้าเกิดมีอีกมือหนึงก็คงจะถือกล้องให้แล้วครับ
ช่องพี่ติ๋วลพบุรีนะครับมาแล้วนะครับ
กลับกล้องยังไงเนี่ย
ทนายพอแล้วลงไปแล้วเนาะ
อย่างนี้
เดี๋ยวเราจะไปตากแดดเดี๋ยวช่องนั้นจะมาอีก
โอ้โหกินกันอร่อยมาก
อร่อยครับ
ข้าวกัน
อีนี่ก็จะไม่อีนี่ก็จะ
ฝากช่องชื่อช่องอะไรนะ ตุ๊กตา channel สาวสุพรรณด้วยนะครับ เข้ามากันเยอะๆนะครับ
มากดให้แล้วค่ะคุณพร
ฟ้าหลังฝนหกสิบแล้วนะ
คุณนันซี
อ่า
แนนซี่นะครับแนนซี่เนาะ คุณป้าแดงนะครับทนาย
ฝากกันนะครับ
มันไม่ชัดเลยอะลุง ลุงฝากช่องพี่ติ๋วใหม่
สองไม้สองมือ
ก็อย่าลืมนะครับช่อง ป้าติ๋วลพบุรี
พี่พี่ติ๋ว
พี่ติ๋วนะครับ
ลพบุรี
ป้าติ๋วโอ้ยไม่ไม่ยอมเป็นป้าเลยนะครับ
หมอหนุ่มคนเยอะอยู่แล้วอะ
พูดใหม่พูดใหม่ไม่ป้า
ช่อง พี่ติ๋วนะครับนี่ครับ
ใครที่ติดตามหมอหนุ่มนะครับ
นี่
ติดตามเยอะๆนะครับ เอาให้ตอนนี้กี่ sub แล้วครับ
ทนายต่อ
ลุงบอกผมปวดหัวผมปวดหัว ลุงเรียกแขกหน่อย
ฟรีนะครับเอามากันเลยนะครับหมอหมอหนุ่ม
อยู่นี่นะครับ
จัดกระดูกจัดกระดูกนะครับผม
ทนายรัชพลอยู่ตรงนี้นะครับ
มีความสุขมาก
ขอบคุณทนายตั้มครับรักษาฟรีทั่ว
ไหนว่าไหนว่ายาย่า channel ไหนว่าหมอหนุ่มตายไปแล้วครับ
ยาย่า channel
ทนายตั้มครับวันนั้นผมบอกกับผมถูกว่าผมตายไปแล้วครับโทษทีครับ
ยาย่า channel ค่ะยาย่า channel
ฝากช่องยาย่า channel เลยนะครับ
ช่องอะไรลุง
ไม่รู้อ่ะไม่เขา
ช่องนั้นน้องใหม่ใช่ไหมลุง
เขามือปิดกล้องเมื่อกี้ผมเลยไม่รู้ว่าใคร
ถ้าไหนช่องนั้นคือใคร
ขอบคุณทนายตั้มนะครับ
อุ้ย
นะคะ
กล้องลาวเลยอ่ะ
ครับฝากช่องแมงเต่าทอง Channel หน่อยนะครับมากดติดตามกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะยายสมร Channel นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ
สาวพร Channel สาวพร Channel ฝากด้วยนะครับ ลุงพลทุกคนฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะฝากยาย่า Channel ด้วยนะคะลุงคะขอบคุณมากค่ะ
ครับวันนี้ผม
ยาย่า Channel วันนี้
กล้อง
ตา Channel สาวสุพรรณนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
เฟื่องบุญชู Channel นะครับฝากด้วยนะครับ
นี่ไลฟ์หรือ
อันนี้ครับ
ครับ
ครับเริ่มทนายทุกท่าน
ผู้สื่อข่าวสุดหล่อ
พี่ติ๋วเดี๋ยว
เอส จี News ฝากหน่อยครับ
ก็ฝาก พี เอส จี News ด้วยนะครับ เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับผม
เมื่อวานนี้นะครับเป็นประสบการณ์นะครับต้องขอบคุณมากเลย ถือถือถือไม้ให้ผมเลยนะครับ ถือไม้ให้ผมเลยนะ
นักข่าวช่องหลักผมยังไม่เคยถือให้ใครเลยนะผมบอกให้นะ
เออถือโอ้ขอบคุณมากเลยถือไม้
อันนี้กล้องเป็นบุญทนายตั้มอยู่นะครับผมจะเก็บไว้ชั่วชีวิตเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวให้ทนายตั้มพบกับ เอฟ ซี ต่อนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
ครับ
มาเราไปกันดีกว่ามั้ย
ครับผม
เก้าโมงแล้ว ทานกันเรียบร้อยแล้วนะ
มาติดตามเยอะๆครับ
ฝากด้วยนะครับตุ๊กตา Channel ครับ
แกมีลูกเป็นลูกครึ่งด้วยนะครับ ลูกสาวลูกครึ่ง
เอาไปครับไปเด็กๆไปลูก
ไปไปไป
ปิดท้ายด้วยหมอหนุ่มนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่ติ๋วครับสวัสดีครับ
ไปไปไป
สวัสดีค่ะ